สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชนุ้ยจะพามาดูแป้นรองถุงยี่ห้อ คอนวาเทค นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะมีแป้นหลายแบบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกนี้นะคะเราจะเรียกว่าแป้นอ่อนค่ะ เป็นตัวที่นิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะคะ ส่วนใหญ่แป้นรุ่นนี้ก็ใช้ได้ทั้งถุงถ่ายอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะเลยนะคะ ยี่ห้อแบรนด์ คอนวาเทค ตัวนี้นะ ก็ด้านหลังนะคะก็จะมีเขียนชื่อรุ่น ด้านหน้านะคะก็จะเป็นขนาดตรงตัวพลาสติกเขาจะปั๊มนูนเอาไว้นะคะ แป้นอ่อนของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นชื่อรุ่นว่า Stomahesive Flexible นะคะ ก็คือแป้นอ่อนที่เป็นลักษณะเป็นคล้ายๆกับผ้านะคะ อยู่ตรงรอบๆกับตัวที่เราจะติดไว้กับพุง แป้นรองถุงรุ่นถัดมานะคะ จะเรียกว่าแป้นแข็ง รุ่นนี้มักจะใช้กับถุงบรรจุปัสสาวะนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีลักษณะคล้ายซิลิโคน บางคนก็จะเรียกว่าแป้นซิลิโคน แล้วก็ตัวพลาสติกก็จะบอกเอ่อขนาดของเขา ด้านหลังค่ะ ชื่อรุ่นเขาก็จะเป็น Stomahesive นะคะ ก็จะมีที่เปิดอยู่ด้านหลังเช่นกัน ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นแป้นซิลิโคนเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูง จะเขียนว่า Durahesive นะคะ ก็จะมีที่เปิด ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะคะ แล้วก็มีลักษณะคล้ายกันกับรุ่นแป้นแข็งเมื่อกี้นี้เลย ดูคล้ายกันมาก อืม จะต่างกันยังไงนะ ถ้าใครทราบช่วยบอกหน่อยนะคะ ก็จบเรื่องแป้นเรียบนะคะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นรุ่นของแป้นนูนนะคะ ตัวแรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแป้น เอ่อ เขาเรียกแป้น แป้น แป้นที่ปั้นได้นะคะ ซึ่งถ้าดูตามรูปภาพตรงนี้ รุ่นนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้กรรไกรตัดค่ะ เราใช้นิ้วเข้าไปปั้นแต่งให้เข้าทรงกับทวารเทียมของเราได้เลยค่ะ เรามาดูตัวแป้นนะคะ ด้านหลังอะค่ะ เขาจะเขียนชื่อรุ่นของเขาก็คือ Moldable ก็คือปั้นแต่งให้เข้าทรงกับลำไส้ได้นะคะ ก็คือปั้นแต่งตรงกลางตรงรอบทวารเทียมเนี่ยค่ะ ใช้นิ้วแต่งเอาให้เหมาะกับขนาดลำไส้นะคะ แล้วรอบๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผ้าช่วยยึดติดให้เหนียวขึ้น ตรงพลาสติกตรงเกาะเอ่อตรงห่อเห็นไหมคะ ก็จะมี สี่สิบห้า ทีนี้ดูอะค่ะ ตัวนี้ก็จะบุ๋มเทียบกันกับตัวแป้นอ่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะดูบุ๋ม อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้นเรียบนะคะ ต่างกันเนาะ อืม เห็นไหมคะ จะมีตัวบุ๋มนั่นนะคะ ลึกลงไปนะคะ แต่ในตัวแป้นอ่อนเนี่ยค่ะ ไม่มีนะคะ ถัดมานะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเรียกว่าแป้นปั้นได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Convex ค่ะ ก็คือเป็นแป้นรูปถ้วย ลักษณะของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นก้นถ้วยนะคะ รองรับ ตัวลำไส้นะคะ แล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวปั้นได้ เราก็ใช้นิ้วค่ะ สามารถปั้นแต่งให้เหมาะกับไซส์ของทวารเทียมของแต่ละท่านเลยนะคะ ดูสิคะ มันจะมีตัวบุ๋มๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีคำว่า moldable ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ ตัว Convatec Durahesive Moldable Convex Convex แปลว่าบุ๋มนะคะ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะคะว่าแป้นรองถุงยี่ห้อ Convatec อะค่ะ มีหลายแบบมากๆเลย ก็เลือกให้เหมาะกับไซส์แต่ละคน เพราะแต่ละคนก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ หากมีข้อสงสัยทักถามเภสัชนุ้ยมาตาม ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ